สวัสดีจ้า ก่อนที่จะไปเอ่อกราบลาแม่เนาะจ้า พวกฉันก็จะเอาพวกผ้าเต็นท์มาคลุม พวกตู้ ตู้เสื้อผ้า คลุมมอเตอร์ไซค์ คลุมเตียง คลุมทุกอย่างเนาะจ้าที่จะมาให้ฝุ่นมันเกาะจ้า เพราะว่าถ้ากลับมาครั้งหน้าจะได้ทำความสะอาดง่ายเนาะจ้า นี่จ้ะ ก็จะเก็บเมียน ทุกอย่างเนี่ยจ้า ล้างทุกสิ่งทุกอย่างเข้าตู้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นเนาะจ้ะ ก็จะเป็นโซฟาจ้ะ แล้วก็คลุมทีวีเนาะจ้ะ แล้วก็คลุมไอ้โต๊ะนั่งข้างนอกจ้ะ แล้วก็ขี้จักแจ๊ก็เยอะเอาจริงๆนะทุกคน เลยต้องคลุมไว้อย่างนี้จ้ะ นี่จ้ะ ในห้องครัวก็จะเก็บทุกอย่างล้างตู้เย็นเรียบร้อยเลยนะจ๊ะ จะได้เป็นอีเป็นอันจ้ะ เวลาพี่เขามาทำความสะอาดเขาจะได้สะดวกนะจ๊ะ อากาศตอนเช้าแดดดีมากเลยจ้ะ ร้อนจ้ะ Korat ร้อนนะจ๊ะ ส่วนไซเกาหลีแฟนก็ตัด ต่อจากอันนี้เนาะจ้ะ ต่อจากอันที่ตัดอันก่อน เพราะว่า มันสูงเกินไปจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะสูงใหญ่เท่งเลยจ้ะ ก็เลยตัด ตัดสั้นไปถึงแค่ศาลพระภูมิเนาะจ้ะ เหนื่อยพากันเหนื่อยร้อนเอาแท้ๆวันไหนทำงาน คืออย่างฟ้าแกล้งเองน่ะจ้ะ ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนจ้ะทุกคน ท่านี้ก็จะเดินชมสวนก่อนจะกลับเนาะจ้ะ ก่อนที่จะไปลาแม่จ้ะทุกคนจ้ะ เพราะว่าคิดถึงมากเลยจ้ะ เองอุตส่าห์แบบรดน้ำพรวนดิน แล้วก็ดูแลอย่างดีเนาะ เพื่อที่จะ ให้มันดูสวยงามจ้ะ นี่ก็จะมีนกเข้ามาไข่เนาะ แล้วก็ รังนกเต็มตามต้นไม้จ้ะทุกคน เราเองเห็นนกแบบมาทำรังไข่ฟักไข่แบบนี้ เหมือนกับว่าบ้านเองมันเป็นธรรมชาติที่จะให้สัตว์อาศัยอยู่เนาะจ้ะ แล้วก็คิดถึงทางหมา คิดถึงทางสวน ตื่นเช้ามาก็คือรดน้ำต้นไม้ ฝั่งนี้ก็แฟนตัดก่อนหน้านั้นก็คือใบเริ่ม ใบใหม่เริ่มออกมาแล้วนะจ๊ะ แต่ก็สวยจ้ะ แล้วลมน่ะมันเข้าได้ง่าย ที่นี่มันก็ลมเย็น ขนาดสูงๆลมก็ยังเย็นจ้ะ พอตัดออกค่อนข้างแบบ จักฝ่ามือนึงน่ะ จักแขนนึง เออ พูดผิดแขนนึงอะ โอ้ยลมเย็นจะพารับจ้ะทุกคนนี่จ้ะ ดอกไม้กำลังสวยเลยจ้ะ มาแรกๆมัน มันแห้ง มันสูงจ้ะ มันแก่เถอะไป ฉันก็ตัดหมด ตัดทั้งชบา ตัดทั้ง เอ่อ นี่ฟ้าประทานพรนี่ พอเองตัดสั้นเองก็รดน้ำทุกวัน ดอกออก ต้นปาล์ม เอ่อ ต้นหมากเหลืองก็งามจ้ะ นี่จ้ะ เองแบบบ้านมันต้องการคนที่อยู่เนาะ เราก็อยู่ดูแล แล้ว พวกกิ่งไม้ใบไม้มันก็จะร่วงทุกวัน เองก็ขยันกวาดขยันเก็บจ้ะ ท่านี้ก็เอาบรรยากาศนอกบ้านมาให้รับชมกันนะจ๊ะแฟนตัด แกทำสวนแกสวยมากเลยจ้ะช่วยกันสองคนผัวเมียนะจ๊ะ ผัวหาบเมียคอเมียคอนว่างั้นเออ นี่จ้ะต้นเข็มฝั่งขวามือก็ตายเนาะจ้ะ ถ้าไม่ตายนะมันก็จะเป็นแบบแถวสวยอ้อมไปฝั่งต้นมะม่วงตรงนี้จ้ะทุกคนจ้ะไม่รู้มันเป็นอะไรตายเนาะจ้ะดินอาจจะแข็งเกินไปจ้ะเดี๋ยวเอาไว้กลับมาอยู่เมืองไทยเมื่อไหร่ค่อยทำใหม่เนาะจ้ะ เราต้นไทรเกาหลีนี่ก็จะตัดให้สั้นอย่างนี้ตลอดเลยจะจะไม่ยอมปล่อยให้มันสูง เพราะว่าเอ่อมันสูงมันเป็นใหญ่เป็นต้นไม้เนาะจ้ะ
Hello. Hello, Tanoi.